เฮ้ยไม่คิดเลยว่ามันจะเข้ากันได้ขนาดเนี้ย
ร้อน โอ้โห ซัดเต็มที่เลย สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่ป๊าม๊าฟิน Channel นะครับ วันนี้เราสองคนจะพากันไปฟินในป่าครับ
ในป่าเลยเหรอ
ป่าที่ว่านี่ก็คือสวนเรานั่นเอง วันนี้เรามีเหตุจำเป็นแบบฉุกเฉินที่เราต้องเดินทางไปที่สวนนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีไว้ก่อนว่างั้นเถอะนะครับแต่ไหนๆเราก็คุยกันว่าเฮ้ยมาแล้วเราก็เลย
ใช่ ไม่ได้เตรียมไว้ก่อน
เดี๋ยวรีวิวให้ดูแล้วกันถือโอกาสเป็นการพาทุกๆคนนะครับ ไปเที่ยวกันด้วย
ใช
นะครับไปเที่ยวที่สวนเรานะครับ
่
ทีนี้เส้นทางเนี้ยที่เราวิ่งประจำเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเมนูอร่อยๆอยู่ร้านหนึ่ง
ตำ กาญจนบุรีเนี่ยมันมีของกินเยอะมาก
ของอร่อยเยอะบอกเลย
ของอร่อย ของที่เที่ยว เยอะแยะไปหมดเลยอะ
ใช่ โดยเฉพาะยิ่งเมนูผมพูดถึงเมนูก่อนนะ เมนูที่เป็นเมนูอาหารป่านะ ขึ้นชื่อทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นเมนูง่ายๆ
อาใช่ใช่ใช่
อยู่ริมทางเลยนะครับ แต่ว่ารสชาติอร่อยมาก
ใช่
นะครับ วันนี้เราสองคน จะพาไป
จะพาไป
รีวิวให้ดูกันครับ ไปดูกันเลย
ไปค่ะ
นี่
โอเคมาแล้วเร็วมากผัดแบบเร็วมากแป๊บเดียวและแล้วก็มาถึงร้านนี้เตี๋ยวเป็ดภูเก็ตนะ
โอเค อ่า
เมนูเขานะเขาจะมีผัดกะเพรานะเขาจะเน้นว่าเป็นเป็ดนะเป็ดที่เขาก็ตุ๋นเองนะเขาบอกเป็นสูตรของทางภูเก็ตใช่ไหม คือเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีทั้งข้าว ข้าวตามสั่งก็ข้าวผัดกะเพรานั่นแหละแต่ว่ากะเพราเป็ดเนี่ยคือเด็ด
อืม
ก็คือถ้ามาร้านนี้ต้องกินกะเพราเป็ด
อัน
แล้วก็
นี้เขาบอกเป็นสาขา2นะครับเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดภูเก็ตเนี่ย
มีหลายสาขาเหรอคะเออ
มีหลายสาขา อันนี้คือสาขาที่2
ใช่แล้วก็อันเนี้ย เราสั่งเขาคือกะเพราเป็ดกะเพราเป็ดที่นี่บอกก่อนนิดหนึ่งนะก่อนที่จะสั่งก็คือรสชาติค่อนข้างจัดนะแล้วพริกจะเผ็ดมาก
มีเผ็ด หลายระดับ
เออมีเผ็ดอะไรบอกเขาได้ว่า
ต้องบอกด้วย
บอกเขาว่าเอาเผ็ดน้อยหน่อยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ยที่เรากินน่ะเราคือกินแบบเผ็ดปกติเลยของเขาก็คือเผ็ดมากนั่นแหละก็มีไข่ดาวดูไข่ดาวดิ
อืม อืม อืม
ดูดิเขาทอดไข่ดาวสวยมากเลยอะ
อืม
ไข่ดาวเขาเยิ้มๆเลยอะ
ไข่ดาวไม่สุก
เขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แต่วันนี้เราสั่งเป็นเกาเหลา
อ่า
ก็เป็นสูตรที่เรากินประจำนะทุกคนก็คือเกาเหลาเป็ดเกาเหลาเขาก็จะใส่เนี่ยคะน้าด้วยแล้วก็เนื้อเป็ดเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆแล้วโดยเฉพาะเลือดที่เนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากเลือด
อ่า อืม อ่าโอเค
เดี๋ยวเราจะกินกะเพราก่อน
ลองกะเพราดูก่อน
เราไม่ได้กินมานานแล้วนะเพราะว่าเราไม่ต้องใส่
จ้ะ จะทำ
นี่นะ
ให้ดูก่อนให้กล้องดูกันดิ อ๋อ เป็นไง
เหมือนเดิมอร่อย อร่อยเลยแต่เผ็ดแต่ถ้าไม่เผ็ดนะ
อืม
มันก็ไม่อร่อยเปล่าวะ
อืมอืม
ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้อะก็บอกเขาเผ็ดน้อยแต่ถ้าใครกินเผ็ดได้นะกินเถอะ
อืม
เพราะถ้าเกิดรสจัดก็คือมันเป็นรสชาติ original ของเขาซึ่งอร่อยมาก
อร่อย อืมโอเค อ่ะลองดูเกาเหลาหน่อยเป็นไง
พริกหอมมาก ลืมเกาเหลาไปเลย เกาเหลานี่ไม่ต้องปรุงก็ได้นะ
อืม ที่สำคัญคือเลือดเนี่ยน่ากินมาก เลือดเป็ด มาลองดูเลือด
หอม รสชาติกลมกล่อม
อืม
เลือด เลือดไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็หอม
อืม
หอมกลิ่นแบบที่เขาตุ๋นอะเป็นยาเป็น
พะโล้ตุ๋นยาจีน
พะโล้พะโล้ใช่ไหม อืม
อืม
นุ่มอร่อยเหมือนเดิม
อืม
ร้านนี้เรากินมานานแล้วนะแนะนำเลยแหละ
แล้วก็เนื้อนี่มาเป็นชิ้นๆเป็ดสับ
ถ้ามาต้องกินนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยหั่นเป็นชิ้นๆมาเลย เป็ดสับเขาเรียกเป็ดสับใช่ไหม
อืม
นุ่ม ไม่มีกลิ่นสาบเลย ก็เนื้อนุ่มมาก ยังมีความหวานอยู่ในเนื้อเป็ดอยู่นะถ้าใครมาตรงนี้ก็แนะนำร้านนี้
อืม
อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์นะอยู่ตรงข้ามเลยโอเคนะ
เอ กินก่อน
เราทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวต้องเดินทางต่อ
แล้วเดี๋ยวเราไป โอเคนะโอเค
จ้า ทั้งหมดเท่าไหร่คะ195 บาทโอเคค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์กลับบ้านด้วยนะ195 บาท
เอาละทุกคนเมื่อกี้เราอิ่มอร่อยกับ ข้าวกะเพราเป็ดแล้วก็เกาเหลาครับเมื่อกี้สรุปค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ
195 บาท
200มีทอนนะครับ
พร้อมกลับบ้าน
ก็คือเป็นข้าวกะเพรา2จานเกาเหลา1ถ้วยแล้วก็สั่งกลับบ้านอีกอย่างละ1นะครับก็คือน่าราคา200มีทอนด้วยถูกนะครับแล้วก็อร่อยด้วยแนะนำนะครับนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดภูเก็ตสาขา2ครับอยู่ที่อำเภอพนมทวนไปเราไปกันต่อดีกว่า
อ๋อโอเควันนี้สั่งไป2อย่างนะสั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อน1แก้วของป๊าป๊าที่ป๊าป๊าจะกินแล้วก็อเมริกาโน่ sugar cane นะ นี่เป็นเมนูที่เราสั่งวันนี้นะ นี่เรามากินตอนนี้มันก็เริ่มเที่ยงเลยเที่ยงไปแล้วนะเลยอยากได้ความสดชื่นนิดนึงแต่ป๊าป๊าอยากเลี่ยงกาแฟร้อนก็เลยสั่งอเมริกาโน่ร้อนมาให้ป๊าแก้วหนึ่งอันนี้อเมริกาโน่ร้อนนะดูแก้วสีสวยมากเลยอ่ะสีก็ดีด้วยส่วนอันนี้ของมาม่านะมาสั่งเป็นอเมริกาโน่ น้ำอ้อย น้ำอ้อยเขาให้มาทั้งขวดนี่เลยนะแล้วน้ำอ้อยเนี่ยเขาบอกว่าเขาคั้นเองนะเขาคั้นสดด้วย เป็นน้ำอ้อยคั้นสดมาก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะเขาให้เรานะก็คืออันเนี้ย1ขวดนะแล้วก็ อันนี้1แก้วนะก็คือเขาให้น้ำอ้อยเลยทั้งขวดเลย2เมนูนี้นะ180 บาท
อันนี้เป็นเมนูใหม่
ใช่เป็นเมนูที่เขาแนะนำ
รู้สึกว่าเหมือนก่อนๆที่เรามาแวะไม่มี
ไม่มีไม่มีเมื่อก่อนนี้เราก็เคยมาแวะแต่ว่าตอนไม่ได้แวะนานแล้วจริงๆแก้วนี้ <chuckles> ดื่มได้เลยนะแต่ว่าขอใช้หลอดแล้วกันเพราะว่ามันต้องคนเอาไอ้ตัวกาแฟลงไปเดี๋ยวขอชิมกาแฟข้างบนก่อน ดี กาแฟเข้ม ถ้าใครชอบสายกาแฟเข้มๆหน่อยนะที่เนี่ยกาแฟค่อนข้างเข้มข้นนะแล้วก็กลิ่นหอมด้วย ชิมแล้วนะ อืม อุ๊ย ไม่คาดคิด ไม่คิดเลยว่ามันจะเข้ากันได้ขนาดเนี้ย อืม จะบอกว่า รสชาติใหม่มากแล้วก็น้ำตาลอ้อไอ้ไม่ใช่น้ำตาลอ้อยชอบพูดน้ำตาลอ้อยจังเลยมันคือน้ำอ้อยอะใส่ไปในกาแฟอะไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้อะ คือมันเข้ากันได้ดีด้วยอะแล้วมันก็หอมมากด้วยอะ แล้วก็หวานอ่อนๆมันเป็นความหวานของน้ำตาลอ้อยเลยอะ อ๋อเดี๋ยวเขามีน้ำอ้อยธรรมดาแบบเป็นขวดอย่างงี้ขายด้วยนะ ขอชิม น้ำอ้อยเลย น้ำอ้อยจริงๆเลยอะ ส่วนกาแฟ ร้อนมาชิมเอาเองนะ ป๊าอเมริกาโน่ร้อนเนาะ เป็นไงบ้างอะ
ร้อน อเมริกาโน่ร้อนมันก็ต้องร้อนถูกแล้ว
อืมใช่
ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นสายกาแฟสายเข้ม นะสายเข้มคั่วเข้ม
ใช่ไหม อ๋อเป็นแบบคั่วเข้มใช่ไหม
นะต้องเป็นแบบคั่วเข้มต้องบอกแบบนี้สำหรับคนที่กินกาแฟ ที่ไม่ชอบความขมหรืออะไรที่มันเข้มมากๆเนี่ยก็ อาจจะต้องเขาเรียกอะไร
กินที่มันผสมนมมันจะช่วยลดความนั่นลงไปได้นิดนึง
ผสมนมใช่หรือไม่ถ้าอยากจะกินแบบพวกอเมริกาโน่จริงๆเนี่ยก็ให้เขาเพิ่มปริมาณของน้ำก็ได้เพราะมันก็คือเอสเปรสโซ่แหละแต่เพียงแต่ว่าน้ำเนี่ยก็อาจจะ
อ๋อ อ๋อ
ใส่เยอะกว่านี้นิดนึงเลยก็เปลี่ยนไซส์แก้วแค่นั้นแหละ
อ๋อ
นะ
โอเค
นี้เดี๋ยว
easy เป็นไงดีถือว่าดีตื่นเลยไหม
ไปต่อ
ไปต่อได้ไหม
ขับได้ถึงพม่า
ไปไปไปงั้นไปต่อกันไหม
โอเค
จ้า
กินต่อในรถก็ได้ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงป่าแล้วที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือตำบลบ้องตี้ ของอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นที่เล็กๆของครอบครัวเราเราก็มาปลูกอะไรต่อมีอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูผลผลิตก่อนที่กระรอกมันจะกินหมด รีบไปเก็บกันดีกว่าไป นี่นะครับทุกคน เรากำลังจะเดินไป ในสวน เพื่อไปดู นะครับ โอ้ โอ้ ทุกคนดูนี่คือ ผลงานของกระรอกน้อยในป่าใหญ่ นะครับ นี่ฮะนี่ผลงานเขาครับเนี่ย โอ้โห เขาซัดเต็มที่เลย
สุดยอดเลย
นะครับ โอ้ ก็พอจะพอให้มีหลงเหลืออยู่บ้างนี่
อืม ตัด
ตัดเลยหมาม้าตัดเลย พี่คำพูนนะครับ เป็นผู้ดูแลพื้นที่แห่งนี้ สวัสดีสวัสดีคนดูหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ก็ก่อนเรามาถึงนะครับ พี่คำพูนก็เก็บไว้ให้บ้างแล้วบางส่วน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ไม่ทันกระรอกนะครับ
ใช่แล้วมดเยอะด้วย
นะ
มดเยอะมาก
เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาเนาะก็เลยแบบ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่ โอ้ยตกไม่เอาอีกอัน
นะ
หวานหวาน
กรอบดีแล้ว
หวานทนทาน
หวานทนทาน
ทนทานกระแทก
เอาไหนมา เอ๊ะ
โอ้
โอ้โห
รุ่นของมันออกมาพร้อมกัน
มดกัด
เนี่ยแต่
นี่ ก็ยังพอจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆให้พอได้เห็นนี่ทุกคน อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ประมาณสัก อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะรุ่นนี้มันก็จะน่าจะเก็บได้รุ่นนี้ นี่ครับรุ่นนี้ แต่สองลูกนี้เนี่ยได้แล้ว เนี่ยสองลูกนี้ได้แล้ว กินเลย กินจากต้นเลย นี่ทุกคน ร่อน หวาน อร่อยครับ ปลอดสาร แน่นอน เนี่ยกระรอกมันกิน เห็นไหมทุกคน <laughs> ต้องเด็ดทิ้ง ดูเดี๋ยว <laughs> เนี่ย ไม่มากนะครับ ก็ปลูกไว้ขายปลูกไว้กิน นะครับก็พอได้กินอยู่นะครับนี่ นี่ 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 เดี๋ยวไปดูหมาม่าก่อนนะครับ ว่าเขา ยังไงบ้างนะครับ มีกระท้อนด้วยนะอยู่ข้างล่าง กระท้อนก็พอได้อยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ โดนไฟไหม้ ไปปีหนึ่ง2 ปีนะครับกว่าจะ ฟื้นขึ้นมาได้นะ
เนี่ย
ไหนคะ
ไม่ได้ห่อเนี่ย
อ๋อไม่ได้ห่อ
ผมไม่เอาไม่ถึงเนี่ย ตัวเนี้ย
ไหนคะพี่
1 2 3มันจะไปกินได้ไหมเนี่ย
อ๋อได้แล้วค่ะไหนขอดูค่ะ
ฮะ ผมไม่ได้ห่อแล้วเนี่ยมันไม่ได้ห่อเลย
อ๋อได้แล้วพี่ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยได้แล้วจ้ะ
เอาหมดเลยไหม
เอาจ้ะเอา ตัดกิ่งเลยเหรอ
จะมันจะกินได้ไหมมันไม่ได้ห่อนะ
ไม่เป็นไรกินได้อุ้ยไม่ได้ห่อรอดมาได้ไงเนี่ย
มันรอดเหรอ
เออเนี่ย
เนี่ย โอ้แม่ง
งง ตัดเลยพี่ เออ นั่นแหละ
ลูกก็หลายลูกอยู่นี่
โอ้ นี่
เตี้ยวพี่
ดู ทุกคน พี่
เดี๋ยวตัดเอาใบออกเดี๋ยวให้ลุงบุญโชว์ให้ดูหน่อย
ได้อยู่ค่ะเฮ้ยก็ลูกใหญ่อยู่นะ ไหนพี่บุญโชว์ดิคะ
โอ้ยเอา
โชว์ดิคะ
มันล่วง
ว้าว นี่
ล่วงสอง
เดี๋ยวนะพี่
ได้
โอ
นี่ทุกคน
้
ไม่ได้ห่อนะ
อืม
นู่น
นี่ไม่ได้ห่อ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ก็ไม่ได้ห่อ
อุ้ย ไม่ได้ห่อได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
นี่ห่อนี่โอ้เยอะนั่นน่ะ
มันแตกนะทุกคน โอ้ได้แล้วค่ะพี่
ได้สวย
นี่ว้าวฟูด้วย
สวยเลย
ให้ดูหน่อยให้กล้องดูหน่อยเล่นอยู่นี่
เนี่ย
ให้กล้องดูหน่อย
สวยเลยลูกนี่
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โห
โอ้นี่ลูกนี่ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะผมเป็นคนห่อนะ
อยู่
ผมเนี่ย
ยังไง
ดีค่ะ
ไม่มองไม่ค่อยเห็น
มันยังไม่ ลืมต้นนะ มันจะติดเปรี้ยวนิดๆตอนนี้ แต่เดี๋ยวถ้าทิ้งเอาไว้สักพัก นี่ดูดิ ฟูเลยอ่ะ
ต้องให้มันได้2 คืน
ใช่พี่มันต้องทิ้งไว้สักแป๊บเนาะ
นั่นแหละ นี่ก็ยังไม่สุก
ดี
หวานเลย
มันตายเลยช้างลง ข้างโคมต้นหนึ่งแล้วก็ไฟไหม้2 ต้น
ช้างเข้า
ครับ
ไฟไหม้ 2ต้น
ตั้งหลายปีแล้ว
อุ้ยเนื้อฟูด้วยอ่ะ
ช้างเหยียบไปต้นหนึ่ง
มองไม่เห็นเลยโอ้ย
เฮ้ย ก็ไม่น้อย
นู่นอะ2 ลูกอะ
อร่อย พี่ เดี๋ยวพอมันทิ้งไว้ลืมต้นนะ มันจะหวาน ดี
แซ่บบอ
อืม แซ่บจริง
แซ่บอยู่นะ
นี่หล่นเหรอ นี่เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งพี่ต้องมาเก็บแล้วล่ะ เพราะว่า ไม่งั้นพี่จะไม่ได้กิน
เอาไปเลย เอาไป
ต้องตัดแล้วล่ะเพราะว่า
เอาตัดผิด
<laughs> ปุ๊บ ได้แล้วป๋า ที่เหลือไว้พี่บุญกิน
ไม่เพราะงั้นเดี๋ยวถ้าฝนมันตกว่ามันจะอิ่มน้ำมากกว่านี้
แตกเลย ช่วยดูขนุนด้วยป้า ถ้าขนุนได้แล้วเราก็ตัดไปเลย
โอเค ทุกคนครับ จุดประสงค์ที่เรามาที่นี่ในป่านะครับ เราพากันมาฟินในป่าในวันนี้ก็คือ โชว์ดิมา
นี่ เก็บเงาะ
<laughs> ไอ้นี่อันเดียวเลย แต่ปรากฏว่ามาถึงปุ๊บเนี่ย เราก็เอาอะไรไปเยอะ เอากลับไปกินที่บ้านนะผลผลิตที่เราปลูก
ใช่ก็ มีมะนาวตะไคร้ใบมะกรูด
ใช่
กระท้อน
กระท้อน
ซึ่งไม่คิดว่าจะได้
ก็ได้หลายรูปอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ถือซะว่าเราสองคนพามาเที่ยวที่บ้องตี้ไทรโยคกาญจนบุรีนะครับ
กล้วย
ก็เป็น อีกที่นึงที่น่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ ที่อำเภอไทรโยคนี่แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ บางคนก็ไปถึงนู่นเนาะไปถึงไหนนะ
มอน ทองผาภูมิ
ทองหัวภูมิไปถึงสังขะ
แล้วก็ไปสังขะแล้ว
ไปสะพานมอญ
ทางบ้านเราเนี่ยมันจะไปบ้านท้ายเหมืองได้
ก็ไปเที่ยวกันได้
เป็นทางผ่านไปบ้านท้ายเหมืองใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเรียกบ้านท้ายเหมือง
ใช่ใช่ก็เป็นชายแดนอ่ะเป็นชายแดนไทยกับพม่า ใน vlog นี้นะครับเราก็ปิดกันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ที่ป่าบ้องตี้นี่แหละ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันนะครับใน vlog หน้าจะมีอะไรมารีวิวสนุกๆกันนะครับ
กาญจนบุรีไม่ได้มีแค่นี้
ใช่นะครับ เราคงต้องมา รีวิวอะไรกันอีกนะ
ที่พูดว่ามีช้างด้วย
นะโอเค vlog นี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย